ต่างและนอกจากนี้นะครับในครั้งนี้ทาง TOYOTA ได้แนะนำนะครับผมรถไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่เป็นรถกระบะครั้งแรกของทาง TOYOTA ที่เป็นรถไฟฟ้ากับเจ้าตัว TRAVO-e นั่นเองนะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราจะได้ดูกันนะครับผมว่าหน้าตาและโฉมจริงมีฟังก์ชันหรือออปชันที่น่าสนใจอย่างไรครับเรามาดูนะครับผมกับรถรุ่นอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมของเจ้า HILUX TRAVO-e นะครับผมซึ่งรุ่นนี้เป็นรถ BEV หรือรถไฟฟ้าล้วนของทาง TOYOTA ซึ่งเป็นครั้งแรกนะครับที่ทาง TOYOTA นะครับผมได้นำรถกระบะเนี่ยมาเป็นรูปแบบรถไฟฟ้านั่นเองนะครับผมโดยเจ้า TRAVO-e เนี่ยมากับระบบมอเตอร์คู่นะครับผมหรือ Dual Motor นั่นเองซึ่งให้พลังแรงม้าอยู่ที่ 196 แรงม้าโดยใน มอเตอร์คู่หน้าเนี่ยจะมีแรงบิดอยู่ที่ประมาณ 205 นิวตันเมตรนะครับส่วนในมอเตอร์หลังเนี่ยอยู่ที่ 269 นิวตันเมตรนะครับผมโดยแบตเตอรี่ของเจ้า TRAVO-e เนี่ยจะอยู่ที่ 59.2 กิโลวัตต์ฮาวนะครับผมนอกจากนี้ยังสามารถ fast charge ได้ที่ AC ที่ 10 กิโลวัตต์นะครับแล้วก็ DC รองรับสูงสุดที่ 125 กิโลวัตต์นั่นเองนะครับผมโดยในเจ้า TRAVO-e นะครับมากับระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ All Wheel Drive นั่นเองสิ่งที่โดดเด่นของ TRAVO-e เนี่ยนอกเหนือจากในเรื่องของหน้าตาแล้วก็รูปร่างมาถ้าเทียบกับในรุ่น TRAVO ตัว HILUX TRAVO ปกติเนี่ยจะมีเรื่องของกระจังหน้าที่จะแตกต่างกับในตัว ของ TRAVO รุ่นอื่นๆนั่นเองซึ่งจะมีหน้าแบบที่เป็นเหมือน grille นะครับผมที่มีการเล่น ลูกเล่นนะครับผมให้ดูมีความแตกต่างหรือเหมือนรถไฟฟ้ามากยิ่งกว่านั่นเองแล้วก็จะมีอย่างอื่นโดยรวมๆเนี่ยก็แทบจะไม่ได้แตกต่างกันนะครับใน2รุ่นนี้สิ่งที่แตกต่างอย่างอื่นก็คงจะมีเรื่องของความปลอดภัยนะครับผมซึ่งต้องบอกเลยว่านี่เป็นครั้งแรกนะครับผมที่ทาง TOYOTA เนี่ยได้เอา รถกระบะมาทำเป็นรถไฟฟ้านั่นเองนะครับผมจากที่เราเคยเห็นในตัว Revo รุ่นเก่าที่เป็นตัว Mock Up นะครับที่วิ่งปรากฏโฉมให้เราเห็นเนี่ยเราเห็นว่าแบตเตอรี่ของเจ้าตัวรถไฟฟ้าที่โชว์รุ่นแรกๆที่เป็นตัวต้นแบบเนี่ยแต่มีสักห้อยค่อนข้างเยอะนะครับเมื่อเทียบกับในเจ้า TRAVO-e เนี่ยซึ่งเจ้า TRAVO-e ได้แก้ไขในเรื่องปัญหาเหล่านั้นไปหมดแล้วนะครับผมทำให้ตัวแบตเตอรี่เนี่ยถูกซ่อนอยู่ในตัวชุดแคสซีนั่นเองครับซึ่งมาในรูปแบบที่เรียกว่าDiamond Guard Technology นั่นเองครับซึ่ง Diamond Guard Technology เนี่ยก็จะมีการเสริมเพิ่มตัวเกราะป้องกันในส่วนของตัวด้านหน้านะครับเพื่อป้องกันมอเตอร์แล้วก็ตัวของแบตเตอรี่ด้านล่างนะครับผมซึ่งเราสามารถมองได้จากกระจกเงานี้นะครับผมซึ่งจะเห็นนะครับผมว่าด้านหน้าเนี่ยมีการเสริมตัวเหล็กนะครับผมเอาไว้ ค่อนข้างแน่นหนาเลยทีเดียวเพิ่มความปลอดภัยให้กับตัวมอเตอร์และแบตเตอรี่ได้เป็นอย่างดี ส่วนตรงด้านกลางนะครับผมเราจะไม่เห็นว่าแบตเตอรี่ถูกห้อยหรือย้อยลงมาเหมือนในตัวต้นแบบ ที่เราเคยเห็นในตัว Revo รุ่นเก่านะครับผมแต่ในตัว TRAVO-e เนี่ยจะถูกปิดเรียบแล้วมีแผ่นเหล็กปิดกั้นไว้นะครับ ซึ่งตัวแบตเตอรี่เนี่ยจะถูกวางรูปแบบในลักษณะเหมือนตัว diamond นะครับผมเป็นสี่เหลี่ยมตามจุดต่างๆ นั่นเองนะครับผมซึ่งตรงนี้ได้ในเรื่องของความปลอดภัย และตัวแบตเตอรี่เนี่ยจะใช้ระบบหล่อเย็นด้วยของเหลวนั่นเองนะครับผมซึ่งทำให้เรื่องของประสิทธิภาพหรือการลดความร้อนของตัวแบตเตอรี่เนี่ยทำได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับผมและนอกจากนี้นะครับเนื่องจากตัวรถเนี่ยเป็นรถไฟฟ้านะครับตัวแบตเตอรี่จะมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับผมTRAVO-e เนี่ยก็ได้มีการเสริมเรื่องของระบบช่วงล่างที่เรียกว่า Dynamic Crown นะครับผมซึ่งเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพของตัวรถนะครับที่มีความทรงตัวที่ดียิ่งขึ้นและมีความนุ่มนวลมากขึ้นกว่าเดิมนะครับผมโดยส่วนของช่วงล่างเนี่ยได้มีการเอาแบตไว้ตรงกลางตัวรถนะครับทำให้เรื่องของการ balance น้ำหนักของตัวรถเนี่ยแบบ 50-50 ซึ่งทำให้ balance ของตัวรถเนี่ยอยู่น้ำหนักที่ค่อนข้างดีนะครับผมนอกจากนี้ในเรื่องของตัวถังนะครับได้มีการเพิ่มจุด arc นะครับผมของตัวถังและ ตัว body นะครับผมซึ่งทำให้ลดการบิดตัวของตัวถังได้เป็นอย่างดีนะครับ นอกจากนี้ก็จะมีการเสริมในเรื่องของการเปลี่ยนใช้ยางรองตัวแคสซีกับตัว body นะครับผมที่เรียกว่า shear tie เนี่ยเพิ่มขึ้นมาข้างละ 3 จุดนะครับผมทำให้การให้ตัวของตัว body กับแคสซีเนี่ยทำได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมส่งผลให้ตัวรถเนี่ยมีความนุ่มนวลมากยิ่งขึ้นนั่นเอง นอกจากนี้ในส่วนของช่วงล่างหลังนะครับผมได้มีการปรับจูนนะครับผมด้วยระบบช่วงล่างหลังแบบ DDO นะครับผมซึ่งเป็นช่วงล่างหลังที่มีสปริง ลดน้ำหนักด้านใต้นะครับผมทำให้ตัว สปริงเนี่ยมีการปรับจูนนะครับผมหรือลดน้ำหนักของตัวการกระเด้งนะครับของตัวรถเนี่ยได้เป็นอย่างดีนะครับ ส่งผลทำให้ช่วงล่างมีการยึดเกาะที่ดี และยังคงความไว้ซึ่งความนุ่มนวล ต้องบอกเลยว่าเจ้า Hilux Travo นะครับผม E ไม่ว่าจะเป็นในรุ่นปกติหรือรุ่น E รุ่นนี้นะครับผมได้มีการพัฒนาร่วมกับทางวิศวกรของออสเตรเลีย แล้วก็วิศวกรของไทยเนี่ยร่วมมือกันในการปรับจูนช่วงล่างนะครับผมให้เหมาะสมกับการใช้งานในภาพพื้นถนนหลากหลายรูปแบบนั่นเองนะครับผมซึ่งสิ่งนี้ทำให้เจ้า Travo E เนี่ยน่าจะตอบโจทย์การใช้งานของรถไฟฟ้าในเมืองไทยได้เป็นอย่างดีนั่นเองนะครับผมซึ่งต้องยอมรับว่า จากที่เราได้เห็นนะครับผมเรื่องของปริมาณแบตเนี่ยอาจจะดูน้อยไปนิดนึงนะครับผมเพราะสามารถวิ่งได้เพียง 315 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งครับผมซึ่งสามารถชาร์จจาก 10 ไป 80 เนี่ยได้ประมาณไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะครับผมแต่ตรงจุดนี้อาจจะ ได้วิ่งระยะทางที่ไกลไม่เพียงพอนั่นเองนะครับถ้าเกิดมีแบตที่ใหญ่กว่านี้น่าจะตอบโจทย์ได้ดีกว่านี้ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยถือว่า TOYOTA ทำออกแบบมาได้ดี แล้วลดปัญหาเรื่องของตัวแบตห้อยจากในรุ่น prototype ได้อย่างหมดสิ้นเลยที่จะทำให้เรื่องความมั่นใจผู้ที่ซื้อไปใช้เนี่ยทำได้น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับผมตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของภายในนะครับของเจ้าตัว TRAVO-e มีความโดดเด่นยังไงบ้างเดี๋ยวมาดูกันในส่วนของภายในของเจ้า TRAVO-e นะครับผมซึ่งบอกได้เลยว่าการออกแบบดีไซน์เนี่ยมีความดู Smooth ขึ้นนะครับดูน่าใช้ขึ้น แล้วก็มีความกว้างขวางขึ้นนะครับผมตัวคอนโซลเนี่ยจะมีขนาดค่อนข้างแคบลงนะครับผมแต่ดูเรียบง่ายนะครับผมสิ่งที่โดดเด่นของในเจ้า TRAVO-e ก็คงเป็นหน้าจอนะครับผมขนาด 12.3 นิ้ว ในส่วนของ TFT เนี่ยครับแสดงผลการทำงานต่างๆ ไม่ว่าจะเรื่องของแบตเตอรี่นะครับผมรวมถึงความเร็วแล้วระบบความปลอดภัยทั้งหลาย ซึ่งนอกจากนี้ในรุ่นนี้นะครับจะมาพร้อมกับระบบ Toyota Safety Sense แบบเต็มรูปแบบนะครับผมซึ่งจะมีในเรื่องของระบบ ช่วยขับขี่แบบอัตโนมัตินะครับ พร้อมกับการช่วยชะลอนะครับ เวลาเจอโค้ง แล้วก็ช่วยในเรื่องแปรผันตั้งแต่ความเร็วตั้งแต่หยุดนิ่งนะครับผมซึ่งตัวนี้ถือว่าให้มาอย่างครบครัน Lane Keeping มีให้ระบบ RTK ให้ซึ่งระบบ ที่จำเป็นหลักๆเนี่ยมีมาให้หมดแล้วครับผมส่วนหน้าจอตรงกลางนี้จะเป็นหน้าจอขนาด 12.3 นิ้วนะครับผมรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เช่นเดียวกันนะครับผมซึ่งก็จะมีการโชว์การทำงานต่างๆของตัวรถนะครับ มาให้ไม่ว่าการควบคุมแอร์นะครับ นอกจากนี้ก็มีการรองรับเรื่อง MP 2.5 ของฝุ่นด้วยนะครับผม ซึ่งตัวนี้ก็จะมีการโชว์ average นะครับผมว่าใช้แบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่วิ่งได้ไกลเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ก็จะมีมาให้อย่างคร่าวๆนะครับผม นอกจากนี้ในเรื่องของแอร์นะครับมาเป็นแอร์แบบ Duo นะครับผมมีมาให้นะครับผมซึ่งสามารถ แยกได้ทั้งสองฝั่งนะครับ นอกจากนี้ก็จะมีแอร์หลังมาให้อีกด้วยนะครับผมซึ่งตัวชุดแอร์เนี่ยรองรับเรื่องการกรองฝุ่น PM 2.5 ได้ด้วยนะครับผม ส่วนสายชาร์จนะครับผมจะเป็น Type C นะครับผมมีมาให้ 2 ตำแหน่งตรงนี้นะครับผมระบบเปิดปิด traction mode มีมาให้Hill Descent Control มีมาให้นะครับผมนอกจากนี้ก็จะมีเรื่องของปุ่มนะครับผม MTS หรือปุ่ม Multi Terrain Select นะครับผมซึ่งเป็นโหมดการขับขี่ถึง 6 รูปแบบนะครับผมไม่ว่าจะเป็นโหมด auto นะครับโหมดล็อกโหมด หิมะโหมดโคลนแล้วก็โหมดทรายแล้วก็โหมดทาง dirt นะครับผมก็สามารถปรับเปลี่ยนได้จากตรงนี้นะครับผมซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเพิ่มสมรรถนะในการลุยต่างๆ ให้กับเจ้า TRAVO-e ได้เป็นอย่างดีนะครับ ตัวเบาะคู่หน้านะครับผมเบาะคู่ขับขี่เนี่ยจะมาไปพร้อมเบาะปรับไฟฟ้าพร้อมมี ที่ดันหลังนะครับมาให้นะครับผมแต่ในฝั่งของผู้โดยสารเนี่ยด้านซ้ายเนี่ยก็จะไม่มีในเรื่องเป็นแบบ manual นั่นเองนะครับผม โดยในส่วนที่บังแดดนะครับผมในฝั่งผู้ขับขี่ครับจะไม่มีกระจกนะครับผมแล้วก็ไม่มีไฟด้วยนะครับ ส่วนในตัวของผู้โดยสารเนี่ยก็จะมีกระจกให้นะครับผมแต่ก็จะไม่มีไฟเช่นเดียวกันนะครับผมแต่ก็ถือว่าให้มาพอสมควรเลยทีเดียวในเรื่องของฟังก์ชันและระบบความปลอดภัยต่างๆ นอกจากนี้ในเรื่องของถุงลมนิรภัยเนี่ยมีมาให้ถึง 7 ตำแหน่งเลยทีเดียว ซึ่งจะค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ เมื่อเทียบกับในรุ่นตัวรุ่นล่างหรือตัวปกติที่มีแค่ 3 ตำแหน่งนะครับผมในส่วนตัวเครื่องเสียงนะครับ ชุดลำโพงเนี่ย ก็มีให้ถึง 8 ตำแหน่งนะครับผมตรงนี้ก็ถือว่าให้มาอย่างครบครันเลยทีเดียวนะครับผมในเรื่องของปุ่มต่างๆที่ให้มานะครับผมในชุดพวงมาลัยเนี่ยก็ถือว่าออกแบบมาได้ดูค่อนข้างโดดเด่นนะครับผมดูสวยงามบึกบึนเลยทีเดียว สิ่งที่โดดเด่นในรุ่นนี้ก็คือในชุดแกนพวงมาลัยมีการเพิ่มขนาดให้มีการใหญ่ขึ้นนะครับเพื่อรองรับ โหมดการขับขี่ครับแล้วเป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้าแล้วนะครับนอกจากนี้ในส่วนของพวงมาลัยนะครับผมได้มีการปรับปรุงใหม่หมดเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ของพวงมาลัยเนี่ยที่มีความดูบึกบึนและดูสวยงามมากยิ่งขึ้น ซึ่งพวงมาลัยนี้เราจะเห็นได้ในตัว FJ Cruiser เช่นเดียวกันนะครับผมซึ่งตรงนี้ถือว่าออกแบบมาได้ค่อนข้างดูน่าใช้เลยทีเดียว นอกจากนี้ชุดแกนพวงมาลัยนะครับมีการเพิ่มขนาดให้แกนพวงมาลัยใหญ่ขึ้นนะส่งผลทำให้การขับขี่หรือการเลี้ยวโค้งหรือปรับมุมอะไรต่างๆเนี่ยเวลาขับขี่จริงเนี่ยค่อนข้างทำได้เฉียบคมและแม่นยำมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังส่งผลในเรื่องของรุ่นใหม่นี้มาพร้อมกับพวงมาลัยไฟฟ้าแล้ว ซึ่งรองรับกับระบบ ADAS ที่มีมาให้ในรถรุ่นนี้ ซึ่งทำให้การขับขี่ของเจ้า TRAVO-e เนี่ยค่อนข้างทำได้ดียิ่งขึ้นกว่าในรุ่นก่อนๆมานะครับผมซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดโดดเด่นที่ค่อนข้างน่าประทับใจนะครับในเจ้า TRAVO-e รุ่นนี้นั่นเอง ส่วนในเรื่องของช่องวางต่างๆเนี่ยถือว่ามีมาให้เยอะแยะนะครับผมด้านขวาเนี่ยก็จะมีช่องซ่อนที่วางแก้วน้ำได้นะครับ ฝั่งซ้ายก็เช่นเดียวกันนะครับผมรวมถึงช่องเก็บสัมภาระจุกจิกเนี่ยก็มีมาให้นะครับผมถือว่าให้มาค่อนข้างครบครันที่วางเหรียญก็มีมาให้นะครับWireless charging ตัวนี้ก็มีมาให้นะครับเบรกมือไฟฟ้ามีมาแล้วนะครับผมออโต้โฮมีมาให้ที่วางเหรียญมีให้แก้ววางน้ำอีก2ตำแหน่งตรงนี้แล้วขอข้างประตูทั้ง4บานเนี่ยก็มีมาให้ที่เดียวกัน ตัวที่จับเท้าแขนนะครับมีมาให้ทั้งในหน้าด้านหน้าด้านหลังรวมถึงเสา A นะครับก็มีมาให้เช่นเดียวกันครับตรงนี้ก็เรื่องในการเอาไปลุยหรือการขึ้นรถเนี่ยที่สูงๆเนี่ยก็สามารถช่วยในการขึ้นลงรถได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นถือว่าเจ้า TRAVO-e เนี่ยให้เรื่องของความน่าสนใจในภายในและสิ่งที่จำเป็นต้องใช้เนี่ยให้มาครบครันแล้วก็รวมถึงความล้ำสมัยเนี่ยและความมั่นใจในความที่เป็น Toyota นะครับผมในเรื่องอะไรหลังการขายก็ดีหรือศูนย์บริการเนี่ยเรื่องนี้ทำให้การซื้อรถไฟฟ้าจาก Toyota เนี่ยหมดห่วงไปได้เลย ซึ่ง TRAVO-e ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่อยากลองรถกระบะไฟฟ้าซึ่งเอาไปวิ่งใช้ในเมืองนะครับในระยะทางใกล้ๆเพราะเนื่องจากระยะทางของตัวแบตเตอรี่อาจจะวิ่งไม่ได้ไกลมากนะแต่ถ้าวิ่งขนส่งในเมืองเนี่ย จากจุดหนึ่งจุดหนึ่งเนี่ยผมถือว่าเจ้า TRAVO-e เนี่ยน่าจะตอบโจทย์เรื่องความคุ้มค่าได้ดีเลยทีเดียวนะครับ